ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะทาสิเมอากาสิเม ญาติมิตาสขาจาเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพนนุสรันติติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการเพิ่ม เติมสติปัญญาศรัทธาปสาทะของท่านทั้งหลายให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปตาม สมควรแก่กาลเวลา อ่ะวันนี้ ท่านทั้งหลาย ได้มางาน ของคุณโยมเฉลย มิ่งสมรซึ่งได้จาก พวกเราไปด้วยวัย เจ็ดสิบสามปี เจ็ดสิบสามปีก็นับวันได้ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน หกร้อยสามสิบหก วันหรือว่าอย่างมากก็ สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสอง วัน แต่ว่า ถ้าคำนวณอายุ ในยุคของพุทธศาสนาของเราแล้ว ไม่ถึงนะเพราะว่าอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ห้าสิบ วันหรือว่า ห้าสิบหก วัน เหลือนานนะเจ็ดสิบสามปีก็ต้องอยู่อีกสองปีจึงจะครบเกณฑ์ ที่อายุมนุษย์ในยุคของศาสนาพุทธของเราเพราะว่า พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า มนุษย์ คนที่เกิดในยุคของพระองค์นั้น จะมีอายุเกินร้อยปีน้อยส่วนมากไม่เกินฉะนั้นจึงกำหนดเกณฑ์อายุของคนอยู่ที่หนึ่งร้อยปี ใครที่มีอายุเกินเจ็ดสิบห้าปีในปัจจุบัน คือหมายความว่า ทุกหนึ่งร้อยปี ลดลงหนึ่งปีปีนี้สองพัน วันนี้สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ปีเศษ โยมเจ็ดสิบสามปีนะก็เหลืออีกปีเดียวจะอยู่ครบ นั้นใครที่มีอายุเกินเจ็ดสิบสี่หรือว่าเจ็ดสิบห้าปีในยุคปัจจุบันถือว่าอยู่ครบอายุ มนุษย์ในปัจจุบัน นั้นคนเราจะมีอายุเกินหนึ่งร้อยปียาก จริงๆอายุของคนไทยอยู่ที่ไหนนะผู้หญิงหกสิบสามผู้ชายหกสิบสี่ปี เฉลี่ยนะแสดงว่ามันไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ถึงเจ็ดสิบห้าปีขึ้นในปัจจุบันนั้นคนที่มีอายุยืนเกินเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป ในปัจจุบันถือว่ามีบุญแล้วก็มีอายุครบเกณฑ์กำหนดในอายุของ <coughs> มนุษย์ในยุคปัจจุบันนะ ดังนั้นยิ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าโยมสังเกตว่าคนเราอายุไม่ยืนนะ น้อยนักที่จะมีอายุเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบขึ้น น้อยนัก ที่จะเห็นคนอายุแปดสิบเก้าสิบขึ้นนะ เพราะว่าเหตุการณ์อะไรอย่างนะยิ่ง ร้อยปีมันจะลดลงลดลงหนึ่งปีนะนั้นถ้าใครจะอยู่เกินเจ็ดสิบห้าปีนะ จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะคนที่มีอายุ ที่อยู่ครบเกณฑ์คือครบเกณฑ์คือต้องเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปในปัจจุบัน มันหายากนะคนที่จะมีอายุยืน ครบครบเกณฑ์เกณฑ์อายุของคนในปัจจุบันนะ นั้นก็โยม เฉลยเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีก็อีกสองปีนะจะครบกำหนด ก็จากไปก่อนดังนั้นท่านทั้งหลายก็พยายาม อธิษฐานให้มีอายุเกินเจ็ดสิบห้าปีถือว่าเป็นคนที่มีบุญของคนในอายุ ยุคปัจจุบัน ในเมืองดาวดึงส์น่ะหนึ่งร้อยปีนะนี่โยม เฉลยเนี่ยอยู่แค่เจ็ดสิบสามปี ไม่ถึงหนึ่งวันนะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองชั่วโมงของชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์เนี่ยเขาอายุร้อยปีนะถ้าเขาอายุร้อยปี หมายความว่าเราอายุร้อยปีเนี่ยมนุษย์อายุหนึ่งร้อยปี เท่ากับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่งวัน นี่โยมอยู่ไม่ถึงหนึ่งวันของดาวดึงส์เลยนะอย่างอาตมา ห้าสิบสามปีเนี่ยครึ่งวันเองนะโยมเพิ่งครึ่งหนึ่งครึ่งวันของดาวดึงส์นะ นั้นอายุของมนุษย์พระเจ้าจึงเปรียบ ว่าหนึ่งร้อยปีของเราเนี่ยในดาวดึงส์เขาอยู่แค่หนึ่งวันนะนั้นเรา มันน้อยถ้าเทียบอายุของมนุษย์กับดาวดึงส์แล้วเขาแป๊บเดียวนะหนึ่งวันของเขาเองนะถ้าเราอายุร้อยปีนะถ้าเราไม่ถึงแสดงว่าเราก็ยิ่งไม่ถึงหนึ่งวันของเขาเอง นั้น วันนี้ท่านทั้งหลายได้มางาน ของคุณโยมเฉลยมิ่งสมรนั้นแต่ว่าเรา มาให้กำลังอกกำลังใจ กับ พี่น้องของเขา <coughs> หรือว่าผู้เป็นภรรยาเป็นลูกจะได้ให้กำลังใจ ครอบครัว <coughs> นั้นงานศพคือเป็นงานที่เสีย ความยิ่งใหญ่ของครอบครัวนั้นๆนั้นเรามาก็คือการมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ให้กำลังใจ เมื่อเขาจากไปนั้นงานศพในโยม โยมคงจะได้ยินข่าวเนาะว่างานศพ พากันไปเบียดเบียนเจ้าภาพโยมเชื่อไหม งานศพเนี่ยอย่างโยมนี่อาตมาคิดว่าคงจะหมดหลายหมื่นหลายแสนแต่วัดบุญศรีนะเผาฟรีไหม ฟรีก็ประหยัดเกือบหมื่นเหมือนกันแหละค่าศพเรามีเจ้าภาพให้ค่าน้ำมันเราโยมจะทำบุญก็แล้วแต่แต่ว่าทางวัดฟรี แต่เพียงต้องมีกฎระเบียบที่ใครจะมาเอ่อเผาที่วัดบุญศรีมุนีกรอาจจะต้องมีกฎระเบียบแต่ว่า เรื่องน้ำมัน ทางวัดมีเจ้าภาพให้โยมไม่ต้องก็ได้หรือว่าจะช่วยก็ได้นะเพราะว่าเยอะนะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพันต่อหนึ่งคน งานงานศพในเมื่อบุคคลนั้นเขา สูญเสียยิ่งใหญ่แล้วเราก็ต้องมาให้กำลังใจแต่บางทีสังเกตหลายพื้นที่เรา ไปบิดเบียนเจ้าภาพเขาก็เสียเยอะนะอย่างต่างจังหวัดโยม ที่เรนูนครนครพนมอาตมาเคยไปนะ สามแสนไม่อยู่นะโยมงานศพเพราะเขาไว้ประมาณห้าหกวัน สามสี่แสนนะไม่อยู่โอ้ ถือว่าเยอะนะงานศพอย่างถ้าโยมจะไปที่วัดนวลจันทร์โหยิ่งเยอะนะนั่นนะแล้วไปที่วัดศรีมหาธาตุเนี่ยแพงค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันหลายอย่างเนาะแต่ที่วัดบุญศรีไม่แพงเกินไปนะนั้นในเมื่อบุคคลที่อยู่เขาสูญเสียคนที่รักไปเราก็ต้องให้กำลังใจ เรายามที่คนเรายังมีชีวิตอยู่ไม่สบายเราไปให้กำลังใจไปเยี่ยม สุดท้ายเมื่อเขาจากไปแล้วเราก็ไม่ให้กำลังใจอีกทีหนึ่งนี่คือ การมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน อันเมื่อกี้นี้อาตมาได้ยกพุทธภาษิตขึ้นว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเม ซึ่งโยมก็จะได้ยิน ตลอดที่พระสวดในงานศพอัฏฐาสิเมกาสิเมแปลว่าอะไร แปลว่า บุคคลนี้นะ อัฏฐาสิเมคือได้ให้อากาสิเมได้กระทำได้กระทำ แก่ เราซึ่งกันและกันพ่อแม่กระทำแก่ลูกหรือว่าลูกกระทำแก่พ่อแม่ ภรรยา กระทำแก่สามีสามีกระทำแก่ภรรยาอันนี้คือพระเจ้าจึง คำขึ้นต้นว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเมคือเราได้กระทำแก่กันให้แก่กันจะให้อะไรก็ตามเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่เราได้ทำซึ่งกันและกันอะไรก็ตามและได้ให้ ซึ่งอะไรก็ตามแก่กันและกันนั้นพระเจ้าจึงบอกตรัสไว้ว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเมคือได้ ให้ได้กระทำเมื่อตอนที่คนเรายังมีชีวิตอยู่นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองญาติมิตตาสขาจเม เขาจะเป็นญาติจะเป็นมิตรจะเป็นเพื่อนก็ตามนะคือ มิตรเพื่อน สหายจะทำแก่กันและกันก็ตาม ประการที่สาม ปุเพกตะ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตามุสรัง กิจอันใดทักขิณาทานเพื่อเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วคือหมายความว่าเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมุสรังนั้น หมายถึงกิจที่เราจะต้องทำแก่ผู้ตาย ทำบุญให้กับผู้ตายคือพวกเราอาจจะทำบุญให้กับผู้ตายนั่นเราก็ทำไปให้เพื่อ บุคคลนั้นที่เขาละโลกไปแล้วประการที่สี่ ทักทินนัง นิหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาหิรุนังวาโสวาโกวัญญาหมายความว่าพระเจ้าไม่ให้เราต้องร้องไห้เสียใจ เศร้าโศกกับบุคคลที่ตายไปโยมสังเกตไหมมีอยู่สองกลุ่มหนึ่งพระภิกษุสามเณรสองพระเจ้าแผ่นดิน โยมสังเกตไหมถ้าพระรูปไหนก็ตาม พ่อแม่ลูกหรือว่าอะไรก็ตามเสียไปพระรูปนั้นเณรรูปนั้นจะไม่ร้องไห้โยมแม้แต่มีชีก็ไม่ร้องไห้นะโยมแปลกนะคือใช่ว่าจะไม่เสียใจเสียใจแต่ว่าไม่มีอาการออกมานะ ถ้าพระร้องไห้นะโยมน่าเกลียดนะ ร้องไห้เสียใจบุคคลนั้นจะรักขนาดไหนก็ตามชอบขนาดไหนก็ตามเช่นเขาอาจจะเป็นลูกไหมอาจจะเสียใจ แต่พระเนี่ยถ้าร้องไห้ออกมามันจะเสียหายเลยนะน่าเกลียดมากๆถ้าพระร้องไห้แม้กระทั่งหัวเราะก็เหมือนกันนะพระจะได้แค่ยิ้ม นั้นพระภิกษุจึงไม่ร้องไห้ เสียใจให้โยมได้เห็นถ้ารูปไหนนะมีคำว่าร้องไห้เสียใจให้เห็น เสียหายรูปนั้นไม่น่ารักและบุคคลอีกคนหนึ่งคือใคร พระมหากษัตริย์โยมสังเกตไหมพระมหากษัตริย์ไม่มีอาการเสียใจโกรธแค้น คนอื่นก็ไม่ได้นะเสียทันทีเลยเสียหายทันทีเลยหมดสภาพเลยถ้า พระมหากษัตริย์แค้นคนโกรธคนด่าคนเสียใจร้องไห้เนี่ยไม่มีนะโยม ในหลวงรัชกาลที่เก้า แม่หรือว่าพระ ราชมารดาของท่านเสียสมเด็จย่าท่านไม่ร้องไห้นะรักก็จริงแต่ไม่ร้องไห้ หรือแม้กระทั่งรอสิบ รอเก้าจากไปท่านก็ไม่เสียใจนะไม่มีอาการร้องไห้ท่านสังเกตไหม เวลา ญาติญาติของพระเจ้าแผ่นดินจากไปเขาไม่ร้องไห้ถ้าร้องไห้เนี่ยโอ้โหคนก็จะท้อแล้วอะไรเป็น ผู้นำอยู่สูงแล้วมีอาการเสียใจคนเห็นคนก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะไม่สวยงามเลยเห็นบุคคลสองกลุ่มนี้ ไม่มีอาการเสียใจร้องไห้ ร่ำไห้ร้องไห้รำพันถึงคนอื่นให้เราได้เห็นนะนั้นมีแค่สองกลุ่มนะ บางคนบอกเอ้ย ทำไม ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจล่ะ ไม่เสียใจเหรอเสียใจแต่อยู่ในใจ ไม่อาการ ไม่มีอาการออกให้คนข้างนอกได้เห็นนะนั่นเพราะว่าพวกนี้เขาเข้าใจ เข้าถึงธรรมแล้วร้องไห้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ประการที่ห้า ณตังเปตานังมัทธายะ หมายความว่าการร้องไห้ ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ตายนั้นพระเจ้าจึงตรัสไว้ประการที่ห้าว่า ถึง เราจะร้องไห้อย่างไรเสียใจคร่ำครวญบนใจจะขาดขนาดไหนก็ตามผู้ตายเขาอยู่อย่างนั้น เขาไม่กลับคืนมานั้นร้องไห้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียใจก็ไม่มีประโยชน์อะไร ประการสุดท้ายประการที่หก เอวังติทันติยาตโย คือญาติของเราเนี่ยเขาก็อยู่ในนั้นแหละเขาไม่กลับคืนมานะเราจะร้องไห้บอกลุกขึ้นเถอะ ก็ไม่กลับมาคือเขาอยู่อย่างนั้นก็อยู่ในสภาพนั้นแหละนั้นพระเจ้าจึง กล่าวถึงบุคคลที่ตายไปหกประการให้พวกเรามองว่า เขาตายไปแล้ว มีอยู่หกประการที่เราจะต้องนึกถึงว่าเขาอยู่ในหกประการนั่นแหละ ให้นึกถึงว่าผู้ตายถ้าเราร้องไห้เขาก็กลับมาไม่มีประโยชน์อะไรและอะไรที่ได้ ดีที่สุด พระเจ้าตรัสไว้อยู่เจ็ดประการสุดท้าย ให้กำลังใจพวกเราว่า อายัญจโคทักขินาทินนา ทักขินาทานอันท่านทั้งหลายได้ทำแล้วคือให้ทำหลังจากที่บุคคลนั้นตายไปแล้วให้เราทำ ทักขินาทานคือการทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ตายไป จะได้ประโยชน์กว่าการที่เราจะต้องมาร้องไห้เสียใจกับบุคคลคนนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรการร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเราทำบุญไปให้ประการที่แปด สังคัมหิ สุปฏิทิตา สิ่งที่ท่านได้กระทำนั้นตั้งลงไว้ในสงฆ์นี่คือประการที่สองที่พระเจ้าแสดงการ ตั้งให้พวกเราเห็น ประการที่เก้า ทีฆรตัง หิตาจสะทานาโสอุปกัปปติ สิ่งที่ท่านทำนั้นมันก็จะสำเร็จแก่ผู้ตายไปคือโยมได้ทำบุญให้ถวายภัตตาหารให้กับภิกษุสามเณรอันนั้นคือจะสำเร็จแก่ผู้ตาย แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้อย่างในสมัยอินเดียในสมัยพระเจ้าก่อนพระเจ้าก็มี เมื่อญาติตายไปแล้วลูกหรือว่าใครตามตายไปเขาก็จะเอาสิ่งที่คนตายเขาชอบ แล้วก็ไปไว้ที่ป่าช้า แล้วก็ส่งอาหารไปให้กับผู้ที่ตายไป นั้นพระเจ้าจึงบัญญัติใหม่ให้พวกเรานั้นทำบุญ อุทิศให้โดยการ ถวายสังฆทานแก่ภิกษุ สามเณรจึงจะได้ประโยชน์กว่าการที่เรามาต้องเศร้าโศกเสียใจมันไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้น เจ็ดวัน ทำบุญไปให้คนตาย ห้าสิบวัน ร้อยวันและครบรอบ ที่เราทำถ้าโยมสังเกตไหมผู้ที่ทำบุญเกี่ยวกับงานศพได้ดีที่สุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์เขาจะทำตลอดนะครบรอบวัน สวรรคตของแต่ละราชการเขาจะทำตลอดนะเป็นประจำเลยแต่เราบางทีนะอาจจะทำแค่สงกรานต์ไหมหรือว่านานๆจะทำแต่ สถาบันพระมหากษัตริย์จะทำตลอดเลยนะให้กับคนตายหรือว่าแม่คนจีนหกเมษาเขาจะทำตลอดนะฉะนั้นโยมเจ็ดวันทำให้คนตายครบรอบห้าสิบวันร้อยวันและสุดท้ายวันที่โยม เฉลยเสียไปวันที่เท่าไหร่เราก็ครบรอบปีหน้าก็ทำทุกปีทำไมล่ะให้เรานึกถึง บุคคลนั้นเองโยมคนเราจากกันจริงๆแล้วถ้าไม่มีอะไรกันนะ ร้องไห้ขนาดไหนก็ตามโยมสังเกตเลยอย่าง แม่ พ่อหรือว่าสามีภรรยาเราจะร้องไห้จะเป็นจะตายไม่เกินเดือนสองเดือนก็ลืม ร้องไห้ขนาดไหนก็ตาม แต่สุดท้ายเราก็ลืมเพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นที่ระลึกโยมสังเกตเลยอาตมาเคยฟังพระรูปหนึ่งนั้นบอกว่าผู้หญิงอายุสิบแปดแฟนอายุยี่สิบสี่แฟนตายรถชนเป็นตำรวจร้องไห้สามสิบกว่าครั้ง พอมาอีกไม่ถึงสองปีบอกอาจารย์นี่แฟนหนูนี่ลูก และไอ้ที่ตอนที่สามีตายร้องไห้สามสิบครั้งมันคืออะไรล่ะใช่ไหม นั่นแหละคือเรามันปลอมมันหลอกเสียใจขนาดไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ ไม่สมกับที่ตัวเองร้องไห้นะมันลืมคนเราถ้าไม่ทำนั่นแต่ถ้าโยมทำให้ ทุกครั้งอ่ะครบรอบเดือนหรือว่าปีก็ได้ หนึ่งเดือนเราทำเดือนละครั้งก็ได้หรือว่าปีละครั้งก็ได้นึกถึงคนตายมันแสดงอะไรแสดงความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ตอบแทนคนนั้นถ้าเราไม่ทำพ่อก็เถอะลืมไม่นานหรอกไม่ถึงสิบปีเราก็ลืม สุดท้ายเราก็ลืมลืมแล้วก็คำว่าพ่อแม่มันก็จะหายจากจิตจากใจเรานั้นพระเจ้าจึงให้เราทำบุญให้กับผู้ตายตลอดนะ ทุกวันก็ได้ ทำให้กับผู้ตายเรานึกถึงพ่อนึกถึงแม่เห็นไหมมีใครล่ะที่จะอยู่ยาวที่สุดก็คือพระเจ้าแหละ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะคนยังไม่ลืมนะ แต่คนเราทั่วไปมันไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ลืมเพราะอะไรเพราะเราไม่มีที่ระลึกถึงไงไม่มีเครื่องหมายแหละอย่างโยมทำบุญให้กับผู้ตายเนี่ยครบรอบทำให้เราก็นึกถึงเราก็ไม่ลืม ไม่ลืมก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ ผู้ตายนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อครบรอบผู้ตายเราก็ควรทำเพราะเราก็จะไม่ลืม ประการที่สิบ โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต สิ่งที่ท่านได้ทำเนี่ยมันก็ปรากฏไหมคือตั้งแต่ท่านทำบุญ ให้กับผู้ตายมันก็จะปรากฏแก่ สิ่งที่เราทำ จึงเรียกว่าโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตคือเราทำแล้วเราทำ ถวายสังฆทานให้กับภิกษุสามเณรมันก็จะปรากฏแก่เราประการที่ สิบเอ็ดเปตานังเปตานะปูชาจะกตาอุลาลา การบูชาอันยิ่งท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วคือเป็นการทำอย่างสูงสุดแล้วคือการที่เราถวายสังฆทานอุทิศให้กับผู้ที่จากโลกนี้ไปถือว่าเป็นการสุดยอดประการที่สิบสองพลัญจะภิกขูนะมนุปป ทินัง เป็นการที่ท่านทั้งหลายให้กำลังแก่ภิกษุนะอย่างเราถวายสังฆทานถวายภัตตาหารพระภิกษุก็ได้กำลังฉันภัตตาหารก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนกำลังให้กับภิกษุ ประการที่สิบสามตมมีปุญญังปะสุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อยที่ท่านได้ขวนขวายดังนี้ เป็นการยืนยันประการสุดท้ายว่าบุญที่ท่านทั้งหลายได้ทำ มันไม่น้อยเลยมันไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยเลยที่ท่านทั้งหลายได้กระทำกับผู้ที่วายชนไป อันนี้คืออานิสงส์ในการที่ท่านหลายได้กระทำ ไว้ให้กับผู้ที่ตายไปแล้วถือว่าท่านหลายได้กระทำหน้าที่นึกถึงแก่ผู้ที่จากโลกนี้ไปอันก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ กระทำในครั้งนี้ ซึ่งอาตมาได้ชี้แจงก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ที่จะเกิดให้กับท่านทั้งหลายอันเมื่อท่านทั้งหลายได้นึกถึงบุคคลที่จากไปแล้วบุคคลนี้โยม เอ่อ เฉลยนี้จะเป็นใครก็ตามอาจจะเป็นเพื่อนของเรา อาจจะเป็นมิตรของเรา อาจจะเป็นญาติของเรา ก็ตาม ถือว่าพวกเรามาเป็นครั้งสุดท้ายมาให้กำลังใจแก่ผู้ที่เป็นญาติของเขา ถือว่าพวกเราได้มา ทำหน้าที่ในหน้าที่เป็นเพื่อนมนุษย์ ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตาย ที่มาให้กำลังใจกับบุคคลที่เขาจากโลกนี้ไปแล้วถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะเพราะว่าถ้าคนเรามีกำลังใจแล้วเราก็จะอยู่ได้เพราะถือว่าเป็นการสูญเสีย ครั้งสุดท้ายและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของ คนคนนั้นอยู่แล้วนะถ้าเป็น แม่ก็เสียลูกหรือว่าลูกเสียแม่ก็เป็นการเสียยิ่งใหญ่ที่สุดเราจะเสียอะไรมามากก่อนหน้านี้ก็ตามแต่การที่เราสูญเสียสิ่งที่เรารักโดยเฉพาะความเป็นมนุษย์นั้นถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะนั้นอาตมา แสดงพระธรรมมาก็คงจะสมควรแก่เวลา ก็สุดท้ายขอฝากธรรมสี่ประการ ดังต่อไปนี้ หนึ่งให้ท่านทั้งหลายนำเข้าถึงศรัทธา สองศีลสามจาคะสี่ปัญญา ธรรมสี่ประการคือศรัทธาเชื่อมั่นต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สองมีศีลห้าสาม จาคะคือความเสียสละ สี่มีปัญญามีศรัทธาแล้วต้องมีปัญญามีปัญญาต้องมีศรัทธาคือเชื่ออย่างเดียวไม่ดีต้องมีปัญญาด้วยมีปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ดีต้องมีศรัทธาด้วยต้องคู่กันศรัทธาและปัญญา ศีลคู่กับจาคะคือศีลห้าคู่กับความเสียสละนี่ธรรมสี่ประการนิยม ป้องกัน ว่าเราตายไปแล้วตกนรกไม่มีเป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานปลอดภัยจากอบายทั้งสี่อย่างแน่นอน คำอีกชุดหนึ่งที่พระเจ้าสอนเยอะที่สุดคือหนึ่งให้มีศรัทธาต่อพระพุทธบุญคุณของพระเจ้าคือติปิโสโยมไปแปลเอานะเพราะเวลาสั้นสวากขาโตคุณของพระธรรมสุปฏิปันโนคุณของพระสงฆ์ และประการสุดท้ายคือ มีปัญญา ที่ใช้เหตุผลถ้าโยมมีธรรมทั้งสี่ประการนี้คือมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาไม่ตกนรกอย่างแน่นอนถ้ามีธรรมทั้งสี่ประการนี้คือศรัทธาในพุทธในพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ มีศีลประการที่สี่นะคือสามประการแรกคือศรัทธาเชื่อมั่นต่อพุทธเจ้ามีบุญคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และประการที่สี่คือมีศีลห้าที่รักษาได้โยมไม่ต้องกลัวหรอกว่าตายไปแล้วจะตกนรกไม่มีปลอดภัยอย่างแน่นอนอบายทั้งสี่ที่เรากลัวคือการต้องไปตกนรกเป็นเปรตสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเป็นอสุรกายเราไม่ไปสู่สถานทั้งสี่อย่างนี้อย่างแน่นอนถ้าเรามีธรรมทั้งสี่ประการนี้นั้นถ้ากลัวมีธรรมสี่ประการนี้รับรองปลอดภัยอย่างแน่นอนในโลกหน้า อาตมารับประทานพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาท้ายที่สุด ขอยุติลง ไว้คงเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ส่วนหนึ่งขออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับโยมเฉลยมิ่งสมรจงได้รับบุญกุศลที่ท่านหลายได้กระทำมาขอทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญรับประทานพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อืม